HONDA City 1.5 เกียร์ออโต้ปี 2009 ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน กับราคาอยู่ที่ 249,000 บาท เริ่มต้นผ่อนที่ 4,181 บาทเท่านั้น เดี๋ยวสายลมพาชมค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีนี่ท่านผู้ชม วันนี้สายลมยินดีนำเสนอคันนี้แหละค่ะ HONDA City 1.5 นะคะ ปี 2009 กับเกียร์ออโต้อ้าวเดี๋ยวหลายคลิป เดี๋ยวท่านผู้ชมจะถามว่าสอสายลมคันนี้นะยังไม่ออกอีกเหรอยังค่ะท่านผู้ชม 1 บิ้วงานใหม่ 2 ปรับราคาใหม่ที่ถูกกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวสายลมพาชมก่อนว่าจะเลิศขนาดไหนนะคะ ท่านผู้ชม บิ้วงานแบบ สุดยอดมากเลยคันนี้นะคะท่านผู้ชม 4 สูบนะคะ 1,497 ซีซี 120 แรงม้าค่ะท่านผู้ชม ดูก่อนค่ะ สีนี้สีหายากนะคะท่านผู้ชม ปรับราคาใหม่ บิ้วงานใหม่ค่ะท่านผู้ชม ถูกสุดๆเลย ผ่อนก็ถูกราคาก็ถูกนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะท่านผู้ชม นะคะ สีเทานะคะท่านผู้ชมเข้ากับสี ดำเงาตรงนี้ค่ะนะคะ ตรงเนี่ยค่ะ กระจกมองข้างตรงไฟเลี้ยวเนี่ยค่ะ เก๋นะคะ คันนี้พิเศษเข้ามาก็คือชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตเขารอบคันเลยเห็นไหมคะท่านผู้ชม ค่ะ ติดให้เรียบร้อยเห็นไหมคะเนี่ย บิ้วงานให้เรียบร้อยพร้อมใช้เลยนะคะท่านผู้ชม ยางก็ใช้ได้อีกนานๆนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องยางนะคะท่านผู้ชม คันนี้พาเครดิตดีๆ นะคะ เครดิตดีผ่อนได้นานๆนะคะท่านผู้ชม เอกสารไม่ยุ่งยากอ่ะบิ้วงานให้ก่อนคืออย่างนี้ท่านผู้ชมคะคันนี้นะคะ เครื่องเสียงไม่มีแล้ว เพราะว่าถอดออกเรียบร้อยนะคะ เพราะบางคนจะมีปัญหาเรื่องแบบจอสายลมคันนี้ไม่ชอบเครื่องเสียงได้ไหมไม่ต้องกังวลแล้วค่ะ ถอดออกหมดแล้วนะคะ เครื่องเสียงก็ถอดให้เห็นไหมคะนี่ก็บิ้วงานเบาะที่ขาดที่อะไรทำให้หมดแล้วค่ะท่านผู้ชมเห็นไหม ข้างหลัง ชม นะคะ กว้าง ตรงนี้นะคะทำให้ตึงแล้วที่มันหย่อนมานิดนึงนี่ก็ตึงเห็นไหมคะ บนหลังคาตรงฝ้านะ มีหมอนให้ด้วยเป็นไงคะ นั่งข้างหลังแบบสบายๆเท่โอเคนะคะ ทำความสะอาดได้ง่ายค่ะท่านผู้ชม นะ กว้างด้วยอ้าวเดี๋ยวชมด้านหลังนะคะท่านผู้ชมคะ ด้านสายลมพาชมด้านหลังเห็นไหมคะกว้างมากเลยเห็นไหมคะ ใส่ของได้แบบเต็มๆเลยนะคะ โอเค เครื่อง i-VTEC ด้วยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสายลมพาชมว่าคันนี้ปี 2009 นะคะเลขไมล์เท่าไหร่ท่านผู้ชมคะ อ่ะ เนี่ยตรงพวงมาลัยเห็นไหมคะไม่มีตำหนิเลยนะคะเห็นไหมเดิมๆมากเลยตรงนี้ก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ ท่านผู้ชมหัวเกียร์ ปอย หัวเกียร์ก็เดิมๆเห็นไหมไม่มีรอยเลยนะคะท่านผู้ชมเกียร์ออโต้ขับง่ายอ้าวเลขไมล์นะคะท่านผู้ชม 201,758 กิโลรถปี 2009 Honda City จัดเต็มจัดล้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวสายลมพาชมเสียงว่าเสียงจะแบบนิ่มมากเห็นไหมคะเครื่องเบนซินท่านผู้ชม นิ่มมากนะคะแอร์ก็เย็น แอร์เย็นมากค่ะท่านผู้ชมเย็นไม่พอนะคะฉ่ำด้วยนะคะถ้ารถปีนานหน่อยสายลมจะเช็คระบบแอร์เป็นเรื่องแรกเลยนะคะว่าแอร์เย็นไม่พอต้องฉ่ำด้วยท่านผู้ชมไหมคะ แต่ก็ดัง ใช่ จริง ลูกค้าหลายๆคลิปชอบบอกว่าสายลมเช็คแต่ให้หน่อยเช็คให้แล้วดังแน่นอน นะคะ เสียงนิ่มมากเลย ราคาเท่าไหร่สายลมโอเครถชอบแล้วเดี๋ยวรอฟังราคาว่าราคาจะเด็ดแค่ไหนนะคะรับเปิดเทอมใหม่นะคะ เปิดเทอมใหม่ไม่พอใกล้ปีใหม่ด้วยกับราคาเร้าใจมาก Honda City 1.5 เกียร์ออโต้ปี 2009 ท่านผู้ชม ราคาอยู่ที่ 249,000 บาทเท่านั้น ใช่เหรอสอสายลมใช่ค่ะ ราคาไม่ผิดนะคะ 249,000 บาทเท่านั้น ท่านผู้ชมสนใจสอบถามเรื่องเอกสารค่างวดเท่าไหร่สายลมบอกแล้วนะคะว่าค่างวด 4,181 บาทเท่านั้นค่ะท่านผู้ชม โทรมาที่เบอร์ 061-958-1819 061-958-1819 สโลแกนอะไรคะ สายลมอยู่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
วิธีลงทะเบียน 5 ขั้นตอนง่ายๆ สำหรับรับสิทธิพิเศษและส่วนลดสูงสุด 20,000 บาท จากมงคลคาร์เซ็นเตอร์ 1. สแกน QR Code และกดเพิ่มเพื่อน 2. กดลงทะเบียนหรือกดที่โปรโมชั่นดูรถสวยเข้าใหม่ 3. ลงทะเบียนผ่านแอปที่ต้องการ 4. ใส่ข้อมูลลงในช่องเพื่อทำการลงทะเบียนและกดตกลง 5. เลือกรถคันที่ต้องการรับโปรโมชั่น และกดรับส่วนลดทันที เท่านี้การลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษและส่วนลดจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติม สามารถทักแชทสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ